กูริงกูริงกูริงวันนี้พาไปขึ้นควนตั้งแคมป์กันที่ตำบลวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลค่ะ ชาวบ้านที่วังประจันมีการทำแคมป์รับนักท่องเที่ยวที่ต้องการไปเที่ยวพักผ่อนตั้งแคมป์กินทุเรียนบ้าน ชมธรรมชาติของแมกไมายมาเทจุดแรกกันก่อนนะคะ ก็เดินขึ้นควนกันสักฮิตนั่นคือควนกูลิงแคมป์เทเชอกูลิงนั่นเพราะว่าช่วงเทลูกเรียนบ้านล้นนะคะ จากกูลิงลงไปตามทางก็คือเรียนจะกิ้งลงไปด้านล่างนั่นเองค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงทุเรียนบ้านเทกำลังออกผลเลยนะคะ ชาวสวนต้องไปนอนในสวนทุเรียนเพื่อเก็บทุเรียนเทล้น เทควนกุลิงจะมีทุเรียนบ้านเทเชอว่าไอเคไอเฟือง แล้วก็เราไปต่อกันเทควนซิบผีน้องแคมเทนี้นะคะ เดินเข้าไปฮิตเดียวก็จะพบกับต้นทุเรียน เทต้นสูงมากค่ะ สภาพอากาศบนเนินเขาค่อนข้างที่จะดีในหัวเช้านะคะ จะมีหมอกไหลอากาศบริสุทธิ์แล้วก็สดชื่นมากๆ มีทุเรียนบ้านหลายสายพันธุ์นะคะ ให้ได้กินกัน มีทั้งเชอไอแมนกอดอแดงอินโด บันตง ชาวสวนก็ได้ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีการตั้งแคมปิ้งกลางสวนทุเรียนนะคะ แล้วก็เก็บทุเรียนที่ล้นมากินกันสดๆทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งดื่มกาแฟและทุเรียนบ้านนะคะ ตอนนี้เทมูเซตำบลวังประจันก็ได้เปิดแคมป์เป็นสองจุด ก็คือเทกูลิงแคมป์เทควนกูลิง และก็ควนซิบพี่น้อง ทั้งสองจุดมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะในวันเสาร์วันอาทิตย์ จ้านักท่องเที่ยวก็จะมีอ่ามากเป็นพิเศษนะคะ บรรยากาศก็จะคึกคักสนุกสนานมากเลยค่ะ
เม่นกับเม่น
แม่นแม่น
กับเม่นแต่ได้ชื่อเม่นคือน้ำจะเลี่ยมเนาะ
โอ้
น้ำเลี่ยมไม่ไข่ไก่เม่นง่ายเนี่ย
กับแม่นใหญ่อ่าอ่า
อ่าครับ แต่ยุ่มมันเราคิดหวานโอเคแล้ว
โอเคเนาะ
เดี๋ยวได้ได้ชิมได้ชิม
อ่านี่ต่อไปในอันนู้นล่ะ
อันนี้คือดอนคือสั่งส่วนมาถือปาวัดไม่มีวัดเนาะ
อ่า
คือวางก้อนคนแก้เมื่อว่าพี่น้องเขาไปอัน
ครับ ครับ
คือลูกเอิ้นห้าเลยลูกบ้าวแต่ตอนนี้คือไปสอนไปดอไงก็เลยชื่อกอดอ
อ่า อ๋อ ได้ถึงโด
พอยุ่มดีล่ะ
อ่า
ว่าแดงอินโดตอนนู้นคือประวัติอันคนนั้นคือสมัยสงครามโลกที่สองเนี่ยเขาหลาวเนาะหลาวสู้กันฟังเขาว่าคือแกก็มาต่างเรือประมาณปั๊บมาโยกับพี่น้องพอโยมาพี่น้องเสร็จแล้วแกก็ลบไปมั้งนะผ่าเม็ดเสียนนั้นนั้นมาปลูกแต่นี้แต่บนนู้นส่วนแกล่ะ
เขาตั้งไว้แล้ว
ถึงเสร็จแล้วก็พอปลูกเสร็จแล้วนั้นลูกสีแดงถึงไม่ได้เชื่อได้ก็เลยว่าคนนั้นคนอินโดก็เลยเด็กอินโดตอนนั้นนะ
อ๋อ
ครับ
จัดบ้างจัด
ครับครับเดี๋ยวจัดให้จัดให้ครับ
จัด แต่แม่นนี่มันเจ็บมือเนาะบดแข็งเนาะ
อ๋ออันนี้จับมือแล้วนี่นี่งานจับมือเลยนี่
ฝีมือด้วย เปิกเซียนกับ
เสื้อหมาลูกค้าเช็คไปแล้ว ครับ อีบหลุดลังฮิตไอ้ไอ้แม่นี่มันน้ำเลี่ยม
นำเดี๋ยวมาเนี่ยสิได้แม่นนี่
โอ้เนื้อสีเรื่องเหมือนกัน
นั่นนะเอ้าพร้อมพร้อมพร้อม
เออเนื้อไม่โบไอ้แม่นี่ แม่นี่คือขึ้นชื่อเลย
ขึ้นชื่อโอ้
อ่า นั้น
ไอเมน
ไอ้แม่น
อ่ะ
โอ้ย
นี่หัวเร็ดเนาะหัวเร็ดเนาะ
เอาเลยเอาเลย
แต่กินมันทางเพนี่เหม็นร้อยแต่เพื่อนตอนนี้
แม่นเนาะ
ผมจะรสชาติเหม็นจะไหมอ่ะ
รสชาติแต่ละคนชอบ
มันหอม
ไม่เหมือนกันอ่ะ
อืม
อืมนี่ก็อร่อยนี่
อืม
อร่อย
อร่อยอร่อยหัวเร็ดก็อร่อยมันมัน
อืม
อืม
อืม สุดยอดเลย
จอดสุดยอดเดียว
ยอด
โกโดก็อร่อยอืมโกโด